นะครับ ว่าไปเจอกันได้ยังไง นะครับจริงๆเราเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาด้วยกันนะครับ ก็ แอบปิ๊งผ่านเพื่อนคนนึงแหละ แต่เพื่อนคนนึงมันไม่ได้มาในวันนี้นะครับ เป็นทหารอยู่นะครับ ผมติดธุระสำคัญเลย ไม่ได้มาร่วมงานนะครับ ว่าจะเมาส์ยาวกว่านี้นะครับ <laughs> แต่ คนนี้เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ ผมรู้จักเขาแล้วเนี่ย ประทับใจตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ คือเราไม่มีเรื่องอะไรที่ ทะเลาะกันเลยเหมือนในเพลงที่ผมกลั่นออกมาจากความรู้สึกนั่นแหละนะครับ ตลอด6-7 ปีที่ผ่านมานะครับ ความรักของผมเนี่ย กับแต้วเนี่ยนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เจอกันนะครับ จนถึงวันนี้ไม่มีรักน้อยลงเลย นะครับ ผมก็จะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ นะครับ แต่ จะบอกว่ารักมากแค่ไหนเนี่ยมันก็ เอ่ยไม่ออก <laughs> นะครับ เดี๋ยวฟังฝั่งเจ้าสาวพูดบ้างนะครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมงานแต่งในวันนี้นะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หนูนะคะ ชื่อนางสาวจินตนากรสิงหาค่ะ ชื่อเล่นแต้วนะคะ ก็เป็นคนบ้าน หนองนาวัวนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นนะคะอำเภอบ้านไผ่นะคะ แล้วก็ ที่เราได้ไปเจอกันก็อย่างที่ณัฐบอกไปแล้วนะคะว่าเราเรียนมาด้วยกันนะคะคบกันมาตั้งแต่ อยู่ปี 3นะคะ ก็เกือบเกือบ 6-7 ปีได้นะคะ ก็ เวลาก็ล่วงมานานพอสมควรแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ เดี๋ยวปล่อยไว้นานกว่านี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันนานมากแล้วนะคะ ก็เราก็ตกลงกันนะคะ ก็หาฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็ได้เป็นวันนี้ค่ะ ที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันตลอดไป ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้กราบขอบคุณค่ะ